สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้มารีวิว Pickup Artec นะครับ Alnico 5 12K นะครับ แล้วก็ Pickup Giovanni by Artec นะครับ เป็น Pickup ที่บริษัท Giovanni เนี่ย จ้างให้บริษัท Artec เนี่ยผลิต Pickup ให้นะครับ โดยจะมีเกรดที่สูงกว่า Pickup Artec นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดทีหลังนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียง clean จากตัว Artec 12K ก่อนนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างจากตัว 9K ก็คือความแรงนะครับ 12K แล้วก็เสียงกลางเนี่ยจะมีมากกว่าด้วยนะครับ ผสมกับตัว middle นะฮะ middle ตัวนี้จะเป็นแบบธรรมดาเลยคือ low output มากนะฮะตัวนี้ เนี่ย ตัว middle กับตัว neck นะฮะ ต่อไปเป็น Giovanni นะครับ Giovanni เนี่ยเป็น pickup ที่ใช้ Alnico 5 นะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยเสียงค่อนข้างสุภาพนะฮะ สุภาพแบบแรงๆเลยครับ ก็คือมีค่า output ถึง 10K นะฮะตัวนี้ จะมี 2 รุ่นนะครับ ก็คือ 10K กับ 8K แล้วครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็น Active ไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใส่ 10K ที่ตัว bridge นะฮะ แล้วก็ 8K ที่ตัว middle กับตัว neck นะครับ ตัวนี้ผมโยกมาใส่ตัว neck นะครับ คือตำแหน่งของ pickup เนี่ยมัน all position อยู่แล้วคือใส่ได้ทุกตำแหน่ง แล้วเราก็มาปรับระดับที่ความสูงต่ำเอานะครับ เพื่อ balance เสียงนะครับ ไม่ให้มันแบบแตกต่างกันมาก อย่างตัวนี้เนี่ยผมเล่นตัว neck อยู่เนี่ย ผมสับมาที่ตัว mini hum นะ มันจะไม่โดดมากนะครับ จุดเด่นที่ผมชอบมากๆของ Giovanni ตัวนี้ก็คือเสียง low นะครับ จะไม่บวม จะค่อนข้างอิ่มมากนะครับแบบว่า เล่น fret ในก็แบบว่า ไม่กุดนะ ลองใส่คอรัสให้ดูนะครับ คือดีดแรงๆมันก็ไม่ค่อยพีคนะฮะ เสียง clean แจ็ค2กับแจ็ค4จะเปลี่ยนไปตาม single coil ที่เรามีอยู่ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองฟังเสียงแตกกันนะครับ ให้ sound ค่อนข้างแรงดีนะครับ แล้วก็ ชัดดีนะฮะ ละเอียดดีนะครับ ตัว neck นะฮะ คือมันให้ sound ที่คงความเอกลักษณ์ของ single coil ได้ดีนะ แต่เป็นแบบ single coil ที่ค่อนข้างแรงแบบ เล่นเสียงแตกได้ดีอ่ะ ผมชอบ sound ลักษณะแบบนี้มากนะครับ นี่ยังไม่ boost นะครับ เดี๋ยวจะลอง boost ให้ฟังนะครับ ก็ สักเพลงแล้วกัน โอเค ได้ยินกันแล้วใช่ไหมครับว่า sound มันแบบว่า มันมาก ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่บวม ใหญ่แบบไม่บวมเนี่ย ผมว่าขาล็อกเนี่ยชอบแน่นอนสำหรับสาวคนที่รักเสียง single coil แต่ว่าอยากได้แบบแรงๆนะครับ โดยราคาจริงๆมันอยู่ที่ พันต้นๆนะฮะพันไม่เกิน1,100นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ 800 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว Artec นะฮะวัสดุของ Giovanni เนี่ย ค่อนข้างดีนะฮะข้างหลังจะถมเป็นเรซินแบบว่าแน่นหนามากนะครับใช้คล้ายๆกับSelect EMG คล้ายๆ EMG เลยฮะไม่ใช่ Select EMG หรอกคล้ายวัสดุของ EMG เลยไม่จะเป็นเนื้อของแม่เหล็กอะไรพวกนี้เนี่ย ค่อนข้างดูดีนะเพราะว่า จีนเนี่ยมันมีหลายเกรดนะครับ ของจีนมีหลายเกรดมากนะครับจากที่ผมสำรวจงานของ Giovanni ไม่ว่าจะเป็นตัว humbucker เนี่ยเดี๋ยวจะได้รีวิวเนี่ย จะใช้เกรดค่อนข้างดีเหมือนกับพวกแบรนด์ดังๆนะครับ ไม่จะเป็นแบรนด์ตัว D หรือแบรนด์ตัว S นะฮะ เดี๋ยวจะลองมาฟังเสียงในชุดต่อไปนะครับตัวนี้ คงจะเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการ sound แบบว่า single coil ที่แบบ สะใจดูเดือดหน่อยนะ เวลาผสมก็แบบว่ายัง twang ได้ด้วยนะฮะ โอเคฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับArtec แล้วก็ Giovanni นะครับ สนใจติดต่อที่ผมได้โดยตรงนะครับ หรือว่าทาง www.guitarrich.com นะครับ ยังไงก็ลองดูเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่มีกีตาร์ราคาถูกๆ แต่อยาก modify pickup ให้มันมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนะฮะ ไม่จีไม่หาไม่หอนแล้วก็ได้เสียงที่ดีด้วยราคาที่ไม่ได้สูงเกินไปนะครับผมฝากเป็นตัวเลือกด้วยครับผม สวัสดีครับ